สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกนกอรศรีดาดิษฐ์ชื่อเล่นชื่อน้ำน่าน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ เป็นผู้ลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลข 4นโยบายที่ 1 ชื่อว่า Talent Show ให้นักเรียนทุกคนที่มีความสนใจมาแสดงความสามารถกันอย่างไม่จำกัดรูปแบบความสามารถ 2. ขนมของฉันใครอย่าแตะ ในตอนพักกลางวันเราจะไม่มีการตรวจกระเป๋า นักเรียนทุกคนสามารถนำขนมออกมาทานนอกโรงอาหารได้ แต่นักเรียนทุกคนต้องกินให้ถูกเวลาและทิ้งให้ถูกที่ มิเช่นนั้น เราขอยกเลิกนโยบายนี้ค่ะ 3. พัฒนาจิตอาสาเพื่อโรงเรียนและตนเอง จะมีการฟื้นฟูในห้องน้ำโรงเรียนให้มีความสะอาดมากยิ่งขึ้น มีการรณรงค์เรื่องยาเสพติด และมีกิจกรรมจิตอาสาให้พี่ๆน้องๆได้เข้าร่วมกิจกรรมกัน 4. Mpp โอลิมปิก จะมีการจัดแข่งขันกีฬาต่างๆ เช่น e-sport ฟุตบอล วอลเลย์บอล และกีฬาอื่นๆ ที่ทุกคนสนใจค่ะ 5. พิงโลเรดิโอ จะเป็นการจัดเสียงวิทยุตามสาย ให้นักเรียนทุกคนสามารถโทรกันเข้ามาเล่าเรื่องผีเรื่องความรัก หรือปัญหาอื่นๆ ที่อยากจะให้เราช่วยกันแก้ไขค่ะ
พี่จะสมมุติเหตุการณ์ให้น้องเหตุการณ์หนึ่งนะถ้าเพื่อนในสภาน้องทะเลาะกันจนไม่ทำงานแล้วเราเป็นฐานะประธานสภานักเรียนน้องจะจัดการกับเพื่อนยังไง
ก็ต้องใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาค่ะ ให้ปรับความเข้าใจกันได้
น้องจะฝากอะไรถึงนักเรียนในโรงเรียนนี้ครับ
ก็ถ้าชอบนโยบายของหนูนะคะ ก็อย่าลืมเลือกเบอร์ 4 ค่ะ
ให้น้องไปเรียกพ็อปมาแล้วก็พูดสโลแกนน้องได้เลยครับ
เดี๋ยวนะคะ
5 minutes later.
สโลแกนของหนูก็คือ ก้าวไกลเพราะขายาวก้าวหน้าเพราะพวกเราค่ะ
เย้โอเคครับ